ในมิติสุดท้ายค่ะ ภาครัฐที่มีขีดสมรรถนะสูงและก็ทันสมัยนะคะ ตัวแรกเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้ต้นทุนในการดำเนินงานหน่อยนะคะ เพราะว่าแนวคิดนี้เนี่ยต้องการปรับเปลี่ยนให้ภาครัฐนะคะ เป็นระบบดิจิทัล เพราะฉะนั้นการที่จะปรับเปลี่ยนเป็นระบบดิจิทัลได้เนี่ยก็คือต้องมีการลงทุนนะคะ หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยท่านมีการวางแผนการดำเนินงาน ในครั้งแรกเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องปรับทั้งองค์กรก็ได้ หรือในกรณีที่ท่านมีงบประมาณที่เพียงพอนะคะ ท่านจะปรับเปลี่ยนทั้งองค์กรก็ได้ ในเบื้องต้นเนี่ยแนวคิดของระบบราชการ สี่จุดศูนย์ เนี่ยค่อยๆปรับเปลี่ยนไปทีละด้านนะคะ กระบวนงานไหนด้านไหนที่ท่านมีความพร้อม ที่ท่านจะเป็น Digital Transformation เนี่ยท่านก็ทำก่อน ส่วนงานไหนที่ยังไม่มีความจำเป็นก็ค่อยๆทยอยนะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นระบบองค์กรดิจิทัลได้เนี่ยก็จะสามารถตอบโจทย์นะคะ จะสามารถนำเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่เป็นทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาใช้ในการประมวลผลทั้งด้านข้อมูลนะคะ ทางด้านปรับปรุงการทำงาน ซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยทำงานแบบเป็น Smart Organization นะคะ ส่วนที่สองนะคะ ที่จะสามารถยกขีดสมรรถนะได้เนี่ยก็คือว่าจะต้องมีนวัตกรรมที่นำมาช่วยนะคะ ในการดำเนินการ เพราะอย่างที่ยกตัวอย่างไปนะคะ ถ้าท่านทำงานแบบเดิมๆ ทำงานตามคู่มือการปฏิบัติงานแบบเดิมว่าภายในหนึ่งวันท่านจะต้องทำให้เสร็จยังไงบ้างนะคะ ผู้รับบริการเข้ามาติดต่อนะคะ ขอใบอนุญาตหนึ่งใบใช้ระยะเวลา สิบห้า วันนะคะ ท่านนะคะสามารถลดระยะเวลาในการให้บริการจาก สิบห้า วันเหลือ เจ็ด วันได้หรือไม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ที่เคยยกตัวอย่างไปว่าการลดขั้นตอนการทำงานก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน หรือถ้าเกิดว่าก้าวล้ำไปกว่านั้นอีกนะคะ ท่านสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการปรับปรุงการให้ service ในการขอใบอนุญาตจาก สิบห้า วันลงมาเหลือ สอง วันหรือ สาม วัน อย่างนี้ค่ะ ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาสร้างนวัตกรรมในการให้บริการโดยการปรับปรุง service นะคะ จากเดิมเป็นระบบ Walk-in มากลายเป็นระบบ e-service นะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางอย่างนี้ก็ถือว่าสามารถยกระดับขีดสมรรถนะของหน่วยงานของท่านเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนถัดมาก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญของการที่จะทำให้องค์กรมีความทันสมัยและมีขีดสมรรถนะก็คือตัวทักษะความสามารถความรู้ความสามารถของบุคลากรภายในนะคะ เรามีเทคโนโลยีแล้วนะคะ เราคิดค้นนวัตกรรมแล้ว แต่ตัวบุคลากรของท่านเองเนี่ยยังมีความสามารถหรือมี skill ก้าวไปไม่ถึงเทคโนโลยีที่ท่านนำมาใช้ ก้าวไปไม่ถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่ท่านมีการออกแบบ ตรงนี้นะคะ การที่จะทำให้องค์กรในภาพรวมเนี่ยยกระดับขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะต้องเตรียมการนะคะ มันจะต้องเตรียมการทั้งทางด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แล้วก็ peopleware เตรียมความพร้อมไปพร้อมๆกัน ในส่วนของบุคลากรจึงมีความสำคัญ จะทำยังไงที่พัฒนาเขานะคะ ให้ตอบโจทย์กับการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ใส่ skill ทางด้านการใช้เทคโนโลยี ใส่ skill ทางด้านวิเคราะห์การเทคนิคการวิเคราะห์นะคะ นักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย ระบบราชการเนี่ยอาจจะยังมีน้อยนะคะ ในเรื่องของนักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมีที่เป็น expert จริงๆเนี่ยยังมีน้อยมาก จะพัฒนายังไงให้เกิดบุคลากรต่างๆเหล่านี้เพิ่มขึ้นได้มากขึ้นนะคะ เพื่อตอบรับกับการที่จะต้องกลายเป็นนะคะ นักวิเคราะห์ที่นำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาต่างๆได้นะคะ ส่วนถัดไปค่ะ จะต้องนะคะ นอกจากที่บุคลากรจะมีทักษะความสามารถในด้านต่างๆแล้วเนี่ย ควรจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการเป็นผู้มีเทคนิคในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วก็พอเจอปัญหาแล้วก็วิ่งไปหาหัวหน้าให้หัวหน้าแก้ไขปัญหาให้นะคะ ตัวบุคลากรเองจะต้องมีทักษะในการคิดแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ อย่างน้อยคือปัญหาเบื้องต้นที่เขาแก้ได้เขาก็ควรจะแก้นะคะ นอกจากที่ปัญหานั้นใหญ่เกินกว่าความรับผิดชอบของเขานะคะ ถึงจะไปสู่ผู้บังคับบัญชาในลำดับถัดไปนะคะ ดังนั้นการสร้างเทคนิคในเรื่องของนะคะ การแก้ไขปัญหาเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อการที่จะพัฒนาทักษะของบุคลากรภายในค่ะ และในส่วนสุดท้ายก็คือความยืดหยุ่นนะคะ หน่วยงานของท่านเนี่ยมีความยืดหยุ่นของการปรับตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะ ท่านอาจจะบอกว่าหน่วยงานของท่านน่ะใหญ่พอสมควรนะ เพราะมีทั้งส่วนกลางแล้วก็มีทั้งส่วนภูมิภาคนะคะ เรื่องของจำนวนบุคลากรหรือจำนวนสำนักกองเนี่ยไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะ มันอยู่ที่การออกแบบการทำงานว่าจะทำให้การทำงานนะคะ มีความยืดหยุ่น สายการบังคับบัญชา มีความยืดหยุ่น หรือระบบการทำงานมีความยืดหยุ่นและสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือ สาม มิติที่เป็นแนวคิดของระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ซึ่งจะมีปัจจัยความสำเร็จ สาม ประการนะคะ ที่จะนำมาใช้แล้วก็จะเอามาถอดเป็นเกณฑ์ของการประเมินด้วยนะคะ ปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของ collaboration นะคะ ซึ่งที่บอกไปว่าถ้าเป็นรายหมวดนะคะ ท่านมองเฉพาะภาพที่เป็นงานของหน่วยงานของท่านเอง ก็ดูเฉพาะงานภายในของท่านนะคะ อาจจะยังไม่ได้เชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นๆ แต่ในเรื่องของ collaboration เนี่ย เขามองว่าการที่ท่านจะก้าวออกไปและทำให้งานของท่านน่ะลงไปสู่พื้นที่ได้ทั่วถึงนะคะ ท่านต้องอาศัยเครือข่าย ในภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐด้วยกันเองนะคะเครือข่ายภาคเอกชนหรือเครือข่ายภาคประชาสังคมนะคะอันนี้มันก็จะเชื่อมโยงไปสู่หมวดที่สองนะคะว่าท่านจะมีการนำในเรื่องนี้นะคะไปใช้ได้อย่างไรนะคะในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าถ้าเราทำงานโดยปัจจุบันโดยไม่มีการคิดค้นอะไรใหม่ๆมาเลยเนี่ยเราก็ทำได้ก็ตอบโจทย์ภาระหน้าที่ได้แต่การที่เราจะทำเพื่อให้มันก้าวกระโดดแล้วก็ให้มีผลงานที่ มีศักยภาพมีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืนเนี่ยตัวการสร้างนวัตกรรมจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในการขับเคลื่อนและตัวสุดท้ายค่ะการปรับเข้าสู่ความเป็นดิจิทัลนะคะตัวนี้เป็นตัวที่มีความสำคัญมากนะคะเนื่องจากว่า ทุกวันนี้เราจะมาใช้ Excel ในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยในขณะที่ข้อมูลเรามีขนาดใหญ่มากเลยเนี่ยมันอาจจะทำได้เหมือนกันแต่ต้องใช้เวลานานมากแต่ถ้าเรานำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้เป็นระบบดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรา speed ในการทำงานของเราเนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยความสำเร็จสามประการที่จะเป็นตัวในการขับเคลื่อนระบบราชการ สี่จุดศูนย์